สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรที่นี่พี่วี
มาถ่ายวิดีโอน้องนัท
สวัสดีจ้าวันนี้เจอกับเราอีกแล้วนะ ห่างหายไปตั้งหลายวันแล้วเกือบ10 กว่าวันแล้วมั้งเพราะว่าไม่มีเวลา ฝนตกช่วงนี้ฝนตกเยอะไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่ไหนไม่มีใครว่าง วันนี้ก็จะพามาดู น้องนัตตี้สาวไทยอีกคนหนึ่งที่มาอยู่ที่เนี่ย เกือบจะ10 ปีแล้วล่ะ เดี๋ยวอ่ะนางมีอาชีพอะไร ที่ว่าจะสร้างฐานะให้นางได้ข่าวว่านางเนี่ยกำลังจะซื้อบ้านในวัยเนี้ยเปิดร้านได้ไม่กี่ปีเองจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันนะคะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นางเดี๋ยวก็จะให้ดูภาพการทำงานของนางไปเรื่อยๆก่อน มาถึงช่วงเที่ยงพอดีร้านเขาอ่ะคนเยอะมาก ก็ต้องรอกว่าจะได้คุยกับน้องนัทนี่ก็รอเกือบชั่วโมงได้แล้วอ่ะแต่ก็ดูไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาขายดีมากเลยนะ ลูกค้ามาช่วงเที่ยงมาพร้อมกันทีเดียวอ่ะ แล้วไอ้มันใกล้โรงเรียนใช่ป่ะเด็กนักเรียนอ่ะก็จะมากินข้าวที่นี่อาหารกลางวันเมื่อกี้นะแอบเห็นมีคนยืนรอนานเขาเดินหนีก็ไปซื้อร้านอื่น รอนานมากนะถ้าเป็นเราก็เหมือนกันนะต้องเข้าคิวรออาหารที่ขายนี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะจะเป็นพวกเบอร์เกอร์ใช่ไหมแล้วก็พวกแซนด์วิชขนมปังฝรั่งเศสอย่างเงี้ยก็ใส่ french ฟรายเข้าไปแล้วก็จะมีน้ำซอสราดมีสเต็กเนื้อบดนะสเต็กเนื้อบดลงไปนิดหน่อย อย่างนั้นก็อยู่ท้องนะได้แล้วนะประมาณ800 บาทอันชิ้นใหญ่ก็คิดเป็นเงินไทยก็250 บาท มีขายน้ำโค้กมีขายน้ำหวานคนที่เนี่ยชอบดื่มน้ำหวานนะคะแต่มีน้ำแข็งน่ะอากาศมันร้อนร้อนมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาว่างกันแล้ว มีกัน3 คนนัดมี3 คนใช่ไหม
น้องนัท say hello หน่อย
กำลังเก็บตังค์อยู่ค่ะ
ไปเลยเมื่อกี้เห็นแล้วขึ้นไปฉันอยากเดินลงเลย ไม่อยากเข้าไปวุ่นวายกับตังกับบัญชีเขากับเก๊ะเขาเดี๋ยวเงินเขาหาย
เยอะมาก เวลาไอเนี่ยเวลาเขาเรียกอะไรเวลา
แต่ก่อนพี่เห็นมีขายอาหารเวียดนามอ่ะมันเป็นอะไรเธอไม่ได้ขายเลยเหรอตอนเนี้ย
เด็กมันติด
ฮะ
อ๋อเด็กเรียกว่าอะไรนะมันแบบ
แต่ทำอย่างนี้ก็เร็วดีนะ
โอ้
ทำหลายอย่างมันวุ่นวาย
แค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ ได้ตังค์เป็นกอบเป็นกำเลยนะ
ฮะ ได้เท่าไหร่ ออกอากาศได้ปะ ได้สิ
เจ้า
ได้ข่าวว่าซื้อบ้านทั้ง40 ล้าน
ขายกับซูจี
ขายกันขายแซนด์วิชเฉยๆนะคะซื้อบ้านหลังละ40 ล้านนะคะ
แม่
นี่ รถคันที่สองรู้สึกว่าสีแดงเนี่ย จะถูกโงเห้งถูก ต้องชะตาถูกโฉลกกับนาง ขายดีกว่าคันสีขาวอีก มีโชแมนด้วย โชแมนก็ผัดหมี่ใช่ไหมพี่วีเนี่ย
ใช่
ผัดหมี่550 550ก็100 กว่าบาทไทยนะมั้งถ้าเป็นเงินทุกวันนี้เงินบาทมันแข็งนะ150 บาทได้เนาะ อาหารของเด็กอะค่ะอาหารนักเรียนมันจะไม่แพงนะ
สวัสดีค่ะ
ปกตินางเป็นมิตรนะมิตร
มิตรลอยกระทง
ลอยกระทงไม่ใช่นางนพม
มิตร
นางนพมาศนางนพมาศ
าศ แต่วันนี้เป็นแจ๋ว <laughs> เป็นแม่ครัว
โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เป็นแม่ครัวน้องนัทมีกี่คนสองคน
สองคน
ใครขับรถเนี่ย
หนู
ขับเองเหรอเดี๋ยวนี้ขับรถเองแล้วเหรอ
ขับนานแล้ว
อ๋อเก่ง ลูกน้องสองคนทำงานกี่ชั่วโมงวันหนึ่ง
8 ชั่วโมง
8เลยเหรอ8 ชั่วโมงเต็มพอดีเลยค่ะซีมิกรายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ ต่อคนคือค่ะ
ประมาณ ยังไม่รวม CPF
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละ900กว่าพอ
ไม่ถึงพันนะ
ไม่ถึงพันเพราะว่าต้องหัก
ไม่ถึงพันคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ300
CPF
บาทใช่ไหม ต่อชั่วโมงนะคะไม่ใช่วันนะคะชั่วโมงละเกือบ300
เราต้องหัก CPF
บาทแล้วจะหมดลูกค้าประมาณกี่โมง2 โมง
จงเปิดถึง 3:30นะคะเนี่ย
เริ่มขาย นัดเริ่มงานกี่โมง
หนูว่าเหรอเริ่ม9 โมงพี่เบิร์ดมาตี 5
ต้องมาเตรียมของ ก็สลับกัน
แต่เหนื่อยนะ
ก็ เดี๋ยวนั้นก็ทำงานประมาณวันหนึ่ง6-7
คนเยอะนะ
ชั่วโมงได้ใช่ป่ะตอนเย็นก็ทำ
แต่คนมีลูกค้าไปด้วยเหรอ
ฮะ
มีลูกค้าหนีไปด้วยเหรอเวลาแบบว่า
มี
เหรอ
เห็นอยู่
เสียดาย
ก็แค่คนเดียวเป็นไรแต่ว่าถ้าเขามายืนเราไม่ถามเขาอ่ะ
เขาก็ไป
ใช่ไหมเขาก็ไปใช่ไหมที่นี่ก็ เป็นโรงเรียนถ้าเป็นบางบ้านเราก็พวกปวสปวชอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหมน้องนัทบ้านเราเนาะเป็น college ใช่ไหมหรือว่าเป็นอะไร
โคเลจมี BTS ด้วย
college มีตั้งแต่อายุเด็กๆ
มีพันนักเรียนพันกว่าคน
พันกว่าคนเขาบอก มี food truck ที่นี่มีกี่คันน้องนัท
Foodtruck มี5-6 คัน
5-6 คันก็เห็นขายดีทุกวันทุกคันทุกคันรถเลย ก็ดีนะ อาชีพนี้ก็
เหนื่อยดี
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจที่ได้บ้านแล้วนะทำปีเดียวเองอ่ะ ทำปีเดียวเองอ่ะ
ทำปีเดียวเก่งเก่งเก่งได้ข่าวว่าสามีลาออกงานประจำมาช่วย
ช่วย
ภรรยา
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
มีลูกก็ทำคนเดียวไม่ไหว เพราะว่าถ้าไม่มีลูกก็เราก็ได้เต็มที่เนาะแต่เวลามีลูกมันก็แบ่งเวลาครึ่งนึงก็ต้องไปให้ลูก ก็เลยต้องออกจากงานประจำ
ก็มาช่วยกันได้เลี้ยงลูกอยู่ด้วยแล้วก็แบ่งเวลากันเลี้ยงลูก ก็ดีแล้วทำงาน ไม่มีใครว่างสักคนเลยแต่มีวันนี้เราว่าง ชั่วโมงนี้เราว่างเราออกมาเมื่อวานก็จะมาแล้วแต่ฝนตก
อะไร
ช่วงนี้ฝนตก
บอกว่าไม่บอกก่อนเลยนะ
ฉันอยากได้ภาพที่เป็นธรรมชาติค่ะจะไม่ให้เตรียมตัว
แต่เมื่อวานดีแล้วไม่มาพี่เบิร์ดอยู่
ฝนตก
ผัดกันทำงาน
ก็ได้นับเปล่าว่าขายแซนด์วิชเนี่ยได้กี่ชิ้นวันหนึ่งวัน
ร้อยกว่า ร้อยกว่าแท่ง
ร้อยกว่า ถ้าบวกน้ำเข้าไป
อยากคำนวณอยากคำนวณอยากคำนวณนะ
และอะไร เดี๋ยวไปนั่งคำนวณแล้วก็จะคิดเป็นตัวเลขออกมาให้
อยากคำนวณอยากคำนวณ
เดี๋ยวมีคนมาแย่งอาชีพตรงนั้น
อยาก
ได้เอกสารได้ทำเอกสารมีกระดงกระดาษไหมได้ยาก
มี อีเจน
อีเจนภาษาไทยว่า
ก็ผ่านพวกกรมอนามัยพวกกรม
กรมอนามัยสาธารณสุขใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย กรมสาธารณสุขใช่ต้องไปขอกระดาษก่อนแล้วเขาก็มาตรวจแบบพวกแต่ว่า
เขาขอกระดาษเขามา
ห้องครัวมันไม่เหมือนห้องครัวของที่ทำอาหารส่งตามร้านนะจะเบากว่า ไอ้พวกรูหลอดก็จะเป็นแบบเพราะเราไม่มีแบบ ไม่ต้องผัดเชาแมนไม่ต้องผัดแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพวก
ไม่ต้องทำอาหาร
พวกอาหารจีนอะพวกอาหารจีนที่ต้องใช้ กระทะใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยพวก
เขาอย่างรถของน้องนัทเนี่ยเขาก็จะจำกัดในการทำอาหารว่าเขาให้ทำอะไรได้บ้าง
ทำได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้ใช่อย่าง
นั่นคือการ declare ใช่ป่ะว่า
เออเอออีเออ ใบ เขาเรียกว่าใบอะไรอ่ะ
กระดาษนั่นแหละ
เออกระดาษที่จะเอามาเปิดร้านอะใบ
ที่ใบอนุญาตมาเปิดร้านมาแปะไว้ที่รถว่า
นั่นแหละ การที่จะขอใบอันเนี้ยก็คือจะต้องมีห้องครัวแต่ว่าห้องครัวนี่คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรเหมือนเราทำอาหารส่งตามร้านนะมันจะเป็น แค่แบบมีหน้าต่างเท่านี้หน้าต่างสองบานมีที่ล้างมือต่างหากมีห้องน้ำแยกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี ที่ล้างผักแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนแบบ ไม่ได้เหมือนพวกทำอาหารจีนที่ต้องใช้กระทะใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าแค่ minimum สำหรับ standard สำหรับ ร้าน
ก็เหมือนบางครั้งก็เหมือนว่าขายอาหารเย็นว่างั้นเถอะ
รถ อืม
ก็มีอาหารร้อนแต่ว่า ก็มีที่ทำเบอร์เกอร์สำหรับทอดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยให้มันสุก ไม่ต้องเป็นชิ้นใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเขากระดาษที่เขาได้จะได้ไปอย่างนี้มา ใบอนุญาตนะ
ไม่ยุ่งยากเหมือนแบบอย่างบางคนก็ต้องแบบ
มันก็ของ่ายมันของ่ายนะสำหรับรถอาหารนะ food truck เนี่ยของง่าย
ร้านอาหารเขาถึงทำกันเยอะอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันใบมันไม่ยุ่งยากเหมือนพวกทำร้านอาหารส่งร้านอาหารส่งนี่
ร้านอาหารส่งหมายถึงว่าทำครัวที่บ้านหรือ ทำครัวขึ้นเองที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็วิ่งส่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนั้นน่ะมันจะยุ่งยาก ใบประกอบการมันจะได้ช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนรถอาหารเนี่ยมันก็จะได้ง่าย ก็คงวิ่งเต้นไม่นานแล้วใครทำก็ได้ไหมน้องนัทหรือว่าคุณต้องมีสัญชาติฝรั่งเศสหรือว่าเป็นคนต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถ้าสมมุติว่าเป็นคนต่างด้าวสมมุติในกรณีที่คุณเป็นคนต่างด้าวนะ จะต้องมีพนักงานที่เป็นคน Tahitian คน พื้นเมืองหนึ่งคนในร้าน
คน local นะ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นฝรั่งเศสไม่จำเป็นก็คือเรานี่แหละ ที่เป็น
เป็นคนงาน
คนงาน
เป็นพนักงานในบริษัทในร้านตัวเอง
เป็นพนักงานใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเราไม่ได้เป็นโล
ถ้าเราเป็นต่างด้าวเราเป็นเจ้าของเราก็ต้องจ้างคน
ต้องจ้างคนหนึ่ง
หนึ่งคน พอดีเลยน้องนัทก็ได้สัญชาติแล้วก็ไม่ต้องอะไรยุ่งวุ่นวายก็สามคนอยู่แล้วให้เอาสามคนนี้ให้ทันลูกค้าถ้าน้อยกว่านี้ไม่ทันนะ
เสียดายเนาะ ต้องไอ้นี่
ไม่ทัน
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น ตอนที่มัน วันหยุดวันเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดรีเทอมใหญ่ๆจริงๆอ่ะต้องสี่ สามไม่พอ
ต้องสี่คน อันนี้เพิ่งเปิดเรียนได้ อาทิตย์นี้หรือเปล่า
เออเต็ม
เพิ่งจริงๆอ่ะ
วันก็คืออาทิตย์นี้แหละ
เออวัน
แต่นี่ก็คือนี่เทอมสองนะมันก็เลยน้อย
เมื่อวานนี่เอง เทอมสอง
ถ้าเทอมแรกคนยังไม่ค่อยไปฝึกงาน
อ๋อ
ถ้าเทอมสองนี่จะช่วงเดือน สิงหา สิงหานี่คนยังไม่ค่อยไปฝึกงานโอ้โหคนจะเต็มนะ 3 เดือนแรกนี่โอ้โหเต็ม
นักเรียนไปออกไปทำงาน
โอ้ยู
<laughs> อ๋อช่วงนี้ก็เด็กไปฝึกงานก็ลูกค้าก็ลดลงแต่ก็ขายได้อยู่ดี
เขามีลูกค้าแล้วนี่เขาเปิดแบบร้านนี้เขาเปิดมาตั้ง30 ปีแล้วอ่ะ
อันนี้น้องนัทซื้อต่อเขาเหรอ
ร้านนี้เขาเปิดมา30 ปีแล้วนะเป็นร้านเก่า ที่เวลาเรามาเปิดเราซื้อต่อจากเขาเหมือนเราซื้อ french จากเขามันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ
ซื้อ business จากเขาเราก็ได้ลูกค้าเข้ามาด้วยได้คนเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่เราได้ลูกค้าเข้ามาด้วย
business มัน run อยู่แล้วมันก็สบาย
ได้ ใช่มันก็เหนื่อยน้อยลง เพราะว่าเขาทำมานานแล้วอะ
ก็ทำเป็นแล้วไงหมายถึงลูกน้องเขาอะนะคะ
อืม ยิ่งมาเอาลูกน้องใหม่ๆตอนที่ร้านเก่าอ่ะโอ้โห
ก็มาฝึก
ร้านเก่านี่สุดยอดนะสุดยอดของผู้เขียนนะ
น้องนัทเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ย CPS น้องนัทก็ต้องขายให้เขาด้วยแล้วต้องหักกับลูกน้องด้วยหรือเปล่า
เออก็ถึงเราถึงไม่ได้จ่าย1,000
มีกี่
บาทต่อคนไงต่อชั่วโมงเราถึงจ่ายแค่900
อืม อืม 900กว่าอันนั้นหักไปแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะ ใช่อันนั้นคือหัก
อ๋อนี่ 990อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เออใช่
นี่หักไปแล้ว
เก้าเก้าร้อยหกสิบหรือ70 อะไรสักอย่าง
10%เหรอ 10%หรือเปล่า
ระดับประมาณนั้นไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
CPS นะ
อืม
เรามีคองตักส่วนตัวเรามีพนักงานบัญชีส่วนตัว
<laughs> เออ สามีน้องนัทเป็นนักบัญชีนะคะก็จัดการให้นะไม่ต้องไปจ้างเขาก็ดีไป
เออแต่ค่าจ้างแพงๆนะ
<laughs> ลูกจ้างกิตติมศักดิ์ ซื้อมาเท่าไหร่รถคันนี้
กลมๆไม่ใช่กลมๆ
ไม่เคยพูดที่ไหนพูดออกรายการได้หน่อย อ๋อ
เขาจะรู้ไม่ได้สิ
ก็ใครๆก็รู้
เหรอ
ก็ไม่เป็นไรนี่เราซื้อ business เราไม่ได้ซื้อรถมา
ซื้อมาเราซื้อมา10
เปล่าเนี่ย
ล้านนะคะ
ก็เราได้ลูกน้องเราได้แขกนี่ด้วยแล้วแต่ก่อนเห็นชื่อ คันเดิมเป็นเชนาตี้แล้วทำไมเป็น
เชนัต
JP
ก็เราซื้อพิเศษเขาไงมันก็เลยต้อง
เขาเอาชื่อไม่เปลี่ยนเหรอไม่เปลี่ยนเอาชื่อเดิมเลย
ไม่เปลี่ยน เพราะว่าซอสก็ซอสเขาเลอเซนก็เลอเซนเขาทุกอย่างก็คือเขาก็ ให้ความรู้หมดนะเราต้องไปเรียนรู้กับเขานี่อาทิตย์เต็มๆแล้วเขาก็ตามงาน1 เดือน ราคานี้นะ เขาตามงานเราด้วยเขา
เขาตามงานแล้วด้วย
ใช่คือเขามาดู ว่าทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาปล่อยอย่างตอนนี้ปล่อยแล้วนะ
ตอนนี้ปล่อยแล้วแต่ก็บางครั้งก็จะมาเช็คบ้างว่าทำซอสเหมือนเดิมไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตัวแล้ว แวะมาดู เจ้าของเก่าเขาเป็นคนอะไรคนจีนหรือคนจีน รวยไปแล้วมั้งเนี่ย
รวยไปแล้ว
ใช่ไหม
พี่วิ
No, si je veux passer, no, no problem นะ เผื่อว่านึกว่าจะเจอลูกค้ารู้จักซะหน่อยไม่ถาม ชอบกินเมนูไหนของน้องนัท
เมนูดังอะเหรอ
เมนูดังเป็นอะไรอร่อย
ซอส ไก่เทริยากิไก่เทริยากิ
ซอสเทริยากิ อยากชิมไหมพี่บี ตากล้องเราอยากชิมไหมคะ
อยากชิม
อยากชิม โค้กอ่ะ ขอดื่มน้ำก่อนนะ
เพราะอันนี้ เขาเรียกว่า
เอามือหยิบเลยเหรอ
อะไรนะ
เอาหยิบก็ได้
นี่ขาย500นะมันก็เลยได้แค่นี้ จ้ะ
จะขอชิม
เอาซอสไหมเอาซอสอีกไหม
ดูปาก
มันมีซอส
ซอสพอแล้ว แต่รสชาติเนี่ยของคนที่นี่จริงๆค่ะ
อืมใช่หวาน
อย่างลูกชายฉันนะกินได้
อืมใช่มันหวาน
ไม่ชอบกินนะเนี่ย
เป็นไฟ
เด็กที่นี่นะมีข้าวแล้วก็ต้องมีข้างๆมี french ฟรายมันฝรั่งทอด
อันนี้ขายดีนะเมื่อก่อนขายได้60จานต่อวัน
มันอยู่ท้องอ่ะมีข้าว
เมื่อก่อนรถคันเก่านะขายได้60จานต่อวันนะอันเนี้ย ข้าว 3-4 ถุง <laughs> ไม่พอตอนนี้ลด
เท่าไหร่นะ ข้าวกี่กระสอบต่อวัน
อันนี้ลดลงลดลงอันนี้ลดลงมาอันนี้ลดลง
ข้าวกี่กิโลต่อวัน
บางวัน4ถุงนะ
4 ถุง
4 กิโล
4 กิโลอ๋อ
เคยขายได้นะถึง60 จานช่วงที่แบบว่าฮอตๆเลยอะ
ฉันว่าแค่ไอเนี้ยมันไม่พอมันไม่พอนะเนี่ยเขาต้องซื้ออะไรเพิ่มเนาะสำหรับเด็กที่นี่ใช่ป่ะ
แต่ว่ามีคนขนาดขายขี้ประหยัดขนาดนี้นะเนี่ยคนยังมาอยู่ตลอดตลอดนะ บางคนเนอะกินไม่พอต้องสั่ง2 จานนะ
เท่าไหร่550
500
500 170 บาทท่านผู้ชม
500ก็ยังบอกอยู่นะลูกตอนแรกลูกน้องใส่นะเยอะมากนะบอกไม่ต้องเธอจะได้รู้ว่าซอสฉันอร่อยมากขนาด
ไม่ใช่ดู ถ้าขายแค่เนี้ยนางขายแค่เนี้ยนางก็จะได้ซื้อบ้านแล้วอะ
โอ้ย
ขายอย่างเงี้ย ไม่ต้องยุ่งยากเลยผัดไก่ใส่ซอสแล้วมาราดข้าว เนาะขายง่ายๆเนาะ สบายๆถ้าขายหลายอย่างแต่ก่อนเห็นน้องนัทขายอ่ะ
ไม่ต้องไอ้นี่
ขายปอบเปี๊ยะ
มีแซนต้าเคยชมพูชมพูด้วย
ขายปอบเปี๊ยะ นั่นแหละแต่มัน ตอนนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
มันจะมีขายปลาดิบปลาอะไรพวกซาซิมิเหรอ
อืม
มันเป็นสไตล์เขาไม่เป็นไร เขาเรียกกันนะคะพี่น้อง เขาเรียกเพื่อนเขาเมื่อสักผิว
แต่ก็มีลูกค้าอยู่เรื่อยๆจะเบาหน่อยก็แต่ก็มีมาตลอดตลอดตลอดนะ
เมื่อกี้หยุดไป2 เดือนใช่ป่ะมีผลกระทบอะไรป่ะ
หยุดไป2 เดือนเหรอมีนะอาทิตย์แรกที่เปิดนี่คนยังไม่รู้เลยว่าเปิด
แต่ก็มีคนขาย มีคนขายป่ะ
ลด วันแรกเลยลดไป5 เท่า รายได้ทั้งหมดลดไป5 เท่า
ของฉันลดไปตั้ง 60% ได้แต่ค่า
ของหนูได้หนูลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ตกแค่
ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้
เกิน 70
เกิน 70น้องนัทได้เงินชดเชยป่ะ
ได้มา100,000นะที่ขอแล้วกันรอบสองไม่ได้
รอบสองไม่ได้เหรอ เขาแต่เขาส่งเมลมาให้นะรอบสองแต่ว่าก็ยังไม่ได้
เหรอ
ที่กินแล้วค่ะ
ของหนูก็ไม่ได้รอบสองไม่ได้เขาบอกว่าให้แต่
เงินชดเชยได้100,000 100,000ที่นี่ก็
35,000 36,000
ไม่ถึงเดี๋ยวนี้เงินเขา
ไป 32,000
32,000 บาท ก็ได้เยอะกว่าเมืองไทยอยู่หลายเท่าอยู่แต่ว่าไม่พอจ่ายค่าร้านแล้วค่ะค่าเช่าแพงกว่านั้นอีก100,000อ่ะ
แต่ว่ารายจ่ายเยอะนะถึงเห็นว่าได้แบบขายดีๆอย่างนี้นะรายจ่ายเยอะ
ชาร์จเยอะ
รายจ่ายเยอะ
ยิ่งมีลูกน้อง
แค่ค่าลูกน้องก
แล้วนายต้องจ่ายลูกน้องเปล่าหยุดเมื่อกี้เนี่ย2
็
เดือน
ตามจริงแล้วเขาให้หักจากไอเนี่ย วันหยุดที่เขายังไม่ได้ใช้อ่ะ
แล้วเขายอมเหรอ
ก็ต้องเป็นมันเป็นแบบนี้เห็น
ก็เขาฟ้องร้องกันอยู่ตอนนี้ก็เรื่องนี้แหละ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ แต่ว่าเราไม่ได้ให้เขา
ที่ ไปรษณีย์ไงมันฟ้องกันประมาณว่า ที่หยุดไปอ่ะเขาให้ใช้เป็นวันหยุดเลยแต่เขาไม่ยอมไงเขาอยากมีเขาอยากจะหยุดอีกอยากจะเก็บวันหยุดตัวเองไว้
เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรานะ มันเป็นที่เขาถึงช่วย100,000ไง
มันไม่พอที่จริงน้องนัทมีลูกน้องเขาก็ต้องช่วยมากกว่านี้เพื่อจะมาจ่ายลูกน้อง
เขาถึงช่วยแสน แล้วตามจริงแล้วเดือน ละที่ร้านอ่ะได้เงินช่วยอีกเหรอแสนเท่าไหร่นะ170,000หรือ180,000อะไรสักอย่างเนี่ยนะอันนี้คือช่วยของร้านนะ ช่วยสำหรับร้านที่มันปิดไม่ได้พูดถึงลูกน้อง
อืมอืม
แต่ตามจริงแล้วไอ้เงินช่วยอันเนี้ยต้องมีสองรอบแต่ได้แค่รอบเดียว
ใช่
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้แค่รอบเดียวเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะขายอาหารเนาะแต่ว่าที่ตรงเนี้ยเป็น parking สาธารณะเป็นที่จอดรถสาธารณะใช่มันเป็น
ได้เช่าไหม ได้เช่า
public ที่มันไม่สามารถ มันเหมือนกับว่ามันเป็น สำหรับคนที่นี่คือถ้ามันเป็น public มันก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของอะไรที่มันเป็น public อ่ะจะต้องปิดหมดเข้าใจปะ มันเป็น parking public
เขาสั่งผิดนะงั้นเถอะ
ใช่สวนสาธารณะมันเหมือน parc บอลไฟที่โดนปิดไป
อืมเออใช่
ทุก park ที่เป็น park อย่างเงี้ยต้องโดนปิดหมดไง
อืมอืม
ตอนที่มันเป็นการระบาดของโรคกันเนาะ
Tu viens manger?
Je viens me faire masser à la roulotte, ouais.
Ah, le massé à l'autre. <laughs> C'est très chaud ici.
Ça va?
Oui.
C'est une interview pourquoi? Pour la roulotte de Nati?
Yes. <laughs> Tu viens toujours manger ici? Non?
Souvent, c'est délicieux, la patronne thaïlandaise, très gentille,
Et voilà.
jolie, les casse-croûtes très bons. En plus, elle a ses amis thaïlandaises qui viennent souvent, c'est incroyable.
<laughs>
J'aime chez Nati.
เออ voilà อันนี้ลูกค้าคนหนึ่งของนัตตี้อะค่ะ Tu fais quoi ici?
Je suis professeur.
What do you do?
I'm a teacher.
A teacher?
Yeah.
You happy? Happy to work?
Yeah, I'm happy to work.
<laughs> Come back to work?
Yeah, but I'm looking for a nice
Lady.
Thailand girl.
Ah, you are single?
Yeah, I'm looking for
<laughs>
a beautiful and nice one.
Okay, what you want to eat today?
Un casse-croûte.
Couscous?
อากาศกุรุ
Ouais.
Ah, couscous?
Omelette, fromage, gruyère avec la sauce de Nati.
It's not too late for eat. Now it's
It's never too late.
afternoon.
Never too late with Nati.
Okay. <laughs>
Ça va?
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และ Subscribe ด้วยนะคะ
กดติดตามพวกเราชาว tahiti ช่วยแชร์ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หน้า
จะมาใหม่
จะมาใหม่จะเป็นใครรายต่อไป <laughs> Chérie, dis au revoir. Au revoir en français. <laughs>
Adieu, à bientôt.
Bon appétit.
Merci beaucoup.
Oui.
La roulotte Nati, le best.
Yeah.
Best in the world.
<laughs>
Et Nîmes, la meilleure masseuse. Best in the world.
Ok,
Ciao.
merci, ciao, bye bye.
Bye bye. Ciao. Au revoir.